สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหลักสูตรเรื่องการจัดทำบัญชีโดยใช้ Excel นะครับ เราลองมาดูเนื้อหาในการอบรมกันเลย สำหรับเนื้อหาในการอบรมนะครับ การจัดทำบัญชีโดยใช้ Excel มันจะประกอบด้วยกัน 6 บทนะครับ ก็คือบทแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องการจัดทำ Journal Entry GL TB โดยใช้ Excel นะครับ อันนี้เนี่ยในบทแรกเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับผู้ทำบัญชีที่เริ่มทำบัญชีใหม่นะครับ แล้วก็อยากลองเริ่มทำดูก่อน โดยที่ยังไม่อยากลงทุนในตัวโปรแกรมบัญชีนะครับ เนื่องจากว่าโปรแกรมบัญชีเนี่ยก็จะมีราคาต้นทุนที่ผู้ทำบัญชีจะต้องจ่ายเพิ่มนะครับ ใครยังไม่อยากลงทุน แล้วก็ยังไม่ทราบว่าตัวเองจะชอบในวิชาชีพการทำบัญชีนี้หรือไม่นะครับ เราก็อาจจะทำเบื้องต้นโดยใช้ Excel ก่อนได้นะครับ ส่วนบทที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของการคุมลูกหนี้เจ้าหนี้โดยใช้ Excel อันนี้ก็จะเอาไว้ใช้สำหรับในบางธุรกิจนะครับ ที่ว่ามีรายการซื้อหรือว่ารายการขายที่ไม่ใช่เงินสดอย่างเดียว ก็คือมีรายการที่เป็นเงินเชื่อด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจที่มีรายการที่เป็นเงินเชื่อเนี่ยสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการคุมลูกหนี้ แล้วก็ในเรื่องของการคุมเจ้าหนี้นะครับ ว่าณขณะใดขณะหนึ่งนะครับ กิจการมีลูกหนี้หรือเจ้าหนี้คงเหลืออยู่เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการสามารถติดตามหนี้ได้อย่างง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากเราไม่มีการคุมลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ที่ดีนะครับ การเรียกชำระเก็บเงินจากลูกค้าเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับ หรืออาจจะทำให้หลุดไปได้นะครับ หรือในบางทีนะครับ การจ่ายชำระเจ้าหนี้เนี่ยเราก็อาจจะหลุดไปได้เช่นเดียวกันนะครับ วันดีคืนดีเราไม่ทราบเลยว่ามีก้อนนี้ที่จะต้องจ่ายเจ้าหนี้ เนื่องจากว่าเราคุมบัญชีลูกเจ้าหนี้ไม่ดีนะครับ แต่ว่าวันดีคืนดีมีเจ้าหนี้มาเรียกเก็บนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้การวางแผนทางการเงินของเราเนี่ยไม่ดีได้นะครับ ส่วนหัวข้อในบทที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องการจัดทำรายงานวิเคราะห์อายุลูกหนี้หรือ AR Aging โดยใช้ Excel นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบทที่ต่อยอดมาจากบทที่ 2 นะครับ ต่อจากเรื่องของการคุมลูกหนี้นะครับ ในบางกิจการนั้นอาจจะต้องการทราบข้อมูลที่มากกว่าการคุมลูกหนี้ปกตินะครับ ในบางกิจการเนี่ยอาจจะต้องการทราบว่าลูกหนี้แต่ละรายหรือว่า invoice ที่ค้างแต่ละใบนั้นเนี่ยมีอายุที่คงค้างมาแล้วนานเท่าไหร่นะครับ เกินดิวมาแล้วเท่าไหร่ แล้วก็ invoice ใบไหนเนี่ยที่กำลังอยู่ในดีลอยู่นะครับ แล้วก็กำลังจะต้องไปเรียกเก็บเงินเป็นต้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะดีในแง่ของการที่จะทำให้กิจการนะครับ ได้ทราบถึงคุณภาพลูกหนี้ของกิจการนะครับ ว่าลูกหนี้ที่มีอยู่ณขณะใดขณะหนึ่งนั้นเนี่ยคุณภาพเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งคุณภาพของลูกหนี้เนี่ยก็ดูได้จาก อายุลูกหนี้ที่คงค้างนั่นแหละครับ หากกิจการไหนเนี่ยมีลูกหนี้ที่คงค้างมานานๆนะครับ ที่ยังไม่เก็บไม่ได้เยอะๆ อันนั้นก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของลูกหนี้นั้นเนี่ยไม่ดีนะครับ ในทางกลับกันถ้าเกิดว่ากิจการไหนเนี่ยที่มีลูกหนี้ที่ ส่วนใหญ่นั้นเนี่ยอยู่ในส่วนที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระนะครับ แล้วก็ส่วนที่เกินกำหนดชำระนั้นมีน้อย เพราะว่าสามารถเรียกเก็บมาได้หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพลูกหนี้ที่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยกิจการที่มีคุณภาพลูกหนี้ที่ไม่ดีนะครับ โดยดูได้จากตัว AR Aging ตัวเนี้ยกิจการก็จะได้นำ รายงานตัวเนี้ยไปหาแนวทางในการแก้ไขกันต่อไปได้นะครับ บทที่ 4 เรื่องการคุมสต็อกสินค้าโดยใช้ Excel นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเอาไว้ใช้สำหรับกิจการที่มีสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ซื้อมาขายไปนะครับ หรือว่าจะเป็นกิจการที่สามารถผลิตสินค้าเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญอย่างหนึ่งนั่นก็คือการคุมสต็อกสินค้านะครับ ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ กิจการที่มีการซื้อขายสินค้านะครับ เนื่องจากว่ากิจการจะต้องทราบว่าณขณะใดขณะหนึ่งเนี่ยทางบริษัทนั้นเนี่ยมีสินค้าคงเหลืออยู่เป็นปริมาณเท่าใดนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการ ดูสต็อกเพื่อขายให้กับลูกค้าได้นะครับ หากว่าสินค้าไม่พอขายก็จะได้ไปสั่งซื้อเพิ่มเติมมาเป็นต้นนะครับ ส่วนบทที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดทำทะเบียนทรัพย์สินโดยใช้ Excel นะครับ ซึ่ง Excel ตัวที่ทางเราเขียนขึ้นมานี้นะครับ ก็จะเป็น Excel ตัวที่จะให้ผู้เรียนนั้นเนี่ย manual น้อยที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าปกติแล้วตัวทะเบียนทรัพย์สินหากเราไม่ใช้ของโปรแกรมทางบัญชีนะครับ แล้วเราเอามาเขียนตัว Excel เอง ส่วนใหญ่นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวทะเบียนทรัพย์สินที่เราเขียนกันขึ้นมาเนี่ยจะค่อนข้าง manual นะครับ เนื่องจากว่า ในการคำนวณค่าเสื่อมราคานั้นเนี่ยจะมีหลายกรณีด้วยกันนะครับ เราจึงต้องใช้สูตร manual ใน Excel ซึ่งจะทำให้ค่อนข้างเสียเวลานะครับ ทีนี้เดี๋ยวบทที่ 5 เนี่ยเราจะผูกสูตรให้นะครับ แล้วเราก็จะ manual ให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้จัดทำตัวทะเบียนทรัพย์สินออกมาได้นะครับ ส่วนหลักสูตรที่ 6 นะครับ ก็จะเป็นการหาอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงนะครับ โดยใช้สูตรคำสั่ง GoSeek นะครับ ในบทที่ 6 เนี่ยก็คิดว่ามีความสำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับผู้ทำบัญชีที่จะต้องทำบัญชีเกี่ยวกับพวกสัญญาเช่าทางการเงินนะครับ ที่จะต้องหาตัวอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงนะครับ เพื่อทำตารางการผ่อนจ่ายชำระ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการบันทึกบัญชีนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือตัวอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ย จะหามาอย่างไรนะครับ ซึ่งใน Excel เนี่ยจริงๆแล้วก็มีสูตรให้อยู่แล้วนะครับจะเป็นคำสั่งที่ชื่อว่า GoSeek นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนกันในบทที่ 6 ว่าเราจะสามารถคำนวณหาอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงได้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของหลักสูตรการจัดทำบัญชีโดยใช้ Excel นะครับ ขอบคุณครับ